โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแปดทีมนัดที่สองนะครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีจะเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าจากโปรตุเกสเกมแรกเนี่ยอินเตอร์บุกไปชนะมาก่อน สองศูนย์ กุมความได้เปรียบไว้เยอะมากนะครับแต่ว่าผลงานก็ยังแย่ต่อเนื่องในเกาโชนะครับล่าสุดก็แพ้คาบ้านให้กับมอนซ่าไปศูนย์ต่อหนึ่งก็จัดทีมผสมนะครับดูแล้วคืนวันนี้ซิโมเน่อินซากี้ครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานสองเกมรับก็คือมิลานสครินเนียกับเซฟานเดอร์ฟลายนะครับตัวหลักๆด้านกลางจะมีนิโคโลบาเลล่ามาเซโลโบรโซวิชนะครับเฮนริกมาคิทายานครับคู่กองหน้า เอดินเชโก้ที่ได้พักมาน่าจะลงตัวจริงนะครับจับคู่กับเลาตาโรมาติเนสโดยมีโรเมลูลูกากูเป็นตัวสอดแทรกนะครับเจอกับเบนฟิก้าก็ฟอร์มแย่ในลีกเช่นเดียวกันนะครับบุกแพ้ซาเวสมาศูนย์ต่อหนึ่งยูเลียนแด็กเซอร์ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับแต่ว่าข่าวดีครับจะได้นิโคลัสโอตาเมนดี้ปากหลังตัวเก่าพ้นแบนกลับมาช่วยทีมในคืนนี้ครับหลังจากที่เกมแรกไม่ได้เล่นนะครับตรงกลางมีชิกินโยมีฟอเรนติโนนะครับแนวรุกนำโดยเชียวมาริโอราฟาซินวาข้างหน้าเป็นกอนซาโลลามอสนะครับแน่นอนก่อนเกมอินเตอร์ยังเป็นต่อกับการเล่นในบ้านนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับโดยเงื่อนไขในอินเตอร์ขอแค่เสมอหรือแพ้หนึ่งประตูก็ยังเข้ารอบประกอบกับผลงานในบ้านแย่มากนะครับอินเตอร์แพ้คาบ้านมาสามเกมติดในขณะที่เบนฟิก้าเกมนี้ต้องใส่เต็มแน่นอนนะครับและการได้โอตาเมนดี้กลับมาน่าจะทำให้เกมรับนิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าอย่างนัดที่แล้วกับอินเตอร์เนี่ยใช้กองหลังดาวรุ่งทั้งคู่นะครับแต่ว่าการได้โอตาเมนดี้กลับมาน่าจะปลุกเกมรับได้ดีขึ้นครับผมว่าเกมแบบนี้โอกาสเป็นของเบนฟิก้าครับเกมแบบนี้วัดใจเบนฟิก้าดีกว่าครับจะบุกมาไม่แพ้ไปอย่างน้อยใน เก้าสิบ นาทีนะครับอยู่ที่ว่าจะบุกชนะได้หรือไม่ครับให้เชียร์เบนฟิก้าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย